สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง นะรอบดึกสักชุดหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อเงินปีสี่สิบนะครับลงยาน้ำเงิน นะต่อโค้ดด้านหลังนะอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับปีสี่สิบวัดหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับไม่ค่อยได้จัดสร้างพระเครื่องนะเพิ่งจะมาจัดสร้างเมื่อสักปีสองปีนี้พระเก่าๆเนี่ยแทบจะไม่มีออกมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินปีสี่สิบเป็นเหรียญยอดฮิตของสาย จังหวัดชัยนาทก็ว่าได้นะครับ ปลุกเสกเกจิยุคเก่าหลายท่านนะครับแล้วก็เป็นเหรียญประสบการณ์ด้วยหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลปีสี่สิบเนื้อเงิน ลงยาจีวรเหลืองลงยาขอบ ลงยาน้ำเงินนะครับเอา สามพัน นะเอา สามพัน บาทนะครับขายไวๆเลยวันนี้ สามพัน บาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ยังพอสวยนะครับหน้าตาติดชัดทั้งหน้าและหลังนะเอาสักเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองเจ็ดร้อย เหรียญหล่อใบพายนะครับอาจารย์เจ๊กวัดเขาแดงตะวันตกนะครับ อาจารย์เจ๊กวัดเขาแดงเป็นเหรียญหล่อปีก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลสายใต้สายเขาอ้อเนี่ย รู้จักกันดีนะครับ ถ้าเป็นเนื้อฝาบาทเนี่ย ก็เล่นกันมานานนะหมื่นกว่านะแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ เป็นแก่สำริดเงินนะครับเป็นแก่เงินนะเหรียญหล่ออาจารย์เจ๊ก หายากมากนะครับ เหรียญหล่อเนี่ยแทบจะไม่มีออกมา ให้เห็นนะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยพบเจอนะครับเนี่ยดูตะไบ แทงตะไบสมัยก่อนนะตะไบ เก็บไว้นานมากนะครับ เอาเอาองค์นี้นะ ขายไวนะครับเอาหมื่นพันนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะ ดูข้อมูลได้นะพระมือใหญ่เปิดกันสามหมื่นกว่านะครับเอาหมื่นพัน เหรียญกลมเล็กหลวงพ่อมุ้ยปีศูนย์สองนะครับวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ สวยๆเลยหน้าชัดหลังยันเด้งๆแบบนี้นะครับ นะพระแทบจะสมบูรณ์นะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นี่ก็ประสบการณ์ คงกระพันนี่ที่หนึ่งนะมหาอุดนี่แคล้วคลาดนี่นะครับครอบจักรวาลเหมือนกัน หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เอาสักสองพันแปดนะสองพันแปด สร้างชาตินะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสก สองสี่แปดกว่ากว่านะครับ เหรียญสร้างชาติเหรียญนี้มีจานนะเพิ่งจะสังเกตนะครับมีจานด้วย นะจานเก่านะครับ สร้างชาติหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะยุคเก่าปลุกเสกเข้มขังพิธีใหญ่นะเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับจังหวัดน่าน ออกโดยนะวัดพับพานนทบุรีปีหนึ่งเก้านะครับ วัดพับพาออกที่ไหนก็ราคาเล่นหากันสูงนะต่อโค้ดสังคติ หลวงพ่อวัดดอนตันเนี่ยเอาพันร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ยอดธงนะครับหลวงปู่สมชายนะฮะ วัดเขาสุกิมเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ พร้อมกล่องเนี่ยเอาแค่เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทเนื้อเงินและเนื้อนวะนะ เนื้อเงินอันนี้เนื้อนวะยอดธง หลวงปู่สมชายหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อผางนะครับ ปีหนึ่งสองสามร้อยบาทนะฮะ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวานะครับจังหวัดกรุงเทพปีหนึ่งหก กระไหลทองกรรมการเอาห้าร้อยนะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นสองนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นสองผิวออกผิวไฟ สวยๆปีหนึ่งสอง หลวงปู่ไข่ นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเอาพันสองนะพันสองร้อยบาท หลวงปู่หนูรุ่นพิเศษเก้าสิบปีนะครับพระใช้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาสามร้อยนะสามร้อยบาท วัดทุ่งแหลม หกแชะหลวงพ่อพานนะครับสมเด็จหกแชะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง นะ พิมพ์รูปเหมือนนะยัน ยันเด้งๆนะครับยัน ตัวหนังสือเด้งๆยันเด้งๆนะซุ้มประตู ซุ้มกรอบนี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับพระสวยสมบูรณ์ นะเอาพันร้อยนะครับพันร้อยวัดโป่งกระสัง วัดประจวบเสื้อเกาะเมืองกุยครับ ปิตานะมินะครับหลวงปู่ศรีเอาสามร้อยนะครับปิตานะมิปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีวัดเขาบุญนาคนะครับ สามร้อย หลวงพ่อบุญมีนะครับเหรียญเสาห้าหลวงพ่อบุญมี นะ เสาห้าหลวงพ่อบุญมีปีสองหนึ่งนะเอา พันห้านะขายพันห้าลมดำสวยๆจมูก เปิดธรรมชาตินะครับรุ่นนี้ผิวเดิมพันห้าร้อยบาท เหรียญเหี้ยมนะ อาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะครับประสบการณ์ มากมายนะครับปีสี่ศูนย์เอาเจ็ดร้อย หลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อผางสร้างเปิดโรงพยาบาลวิเชียรบุรี สวยๆเหรียญมีชีวิตนะครับเอาเจ็ดร้อยผิวลุ้งนะน้ำมันก๊าซเจ็ดร้อย หลวงพ่อเกษมนะครับหลังพปลเหรียญเล็กนะเหรียญเล็กหลวงพ่อเกษมหกร้อยบาท สวยๆเลยผิวมันปู หลวงพ่อหินวัดศรีมงคลปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับหลวงพ่อพรหมปลุกเสกนะ เหรียญนี้เขามีรอยลานไม่ใช่มีลานคือ รีดโลหะมาไม่เต็มนะครับพระเขาจะเป็น เป็นร่องเป็นอะไรหน่อยนะครับเป็นเป็นจากการที่การรีดแผ่นโลหะก่อนปั๊มเนี่ยรีดมาไม่เต็มนะสมัยก่อนอย่างเครื่องมือยังไม่ค่อยทันสมัยเหรียญจะเป็นแบบนี้เยอะนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกนะ เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับห้าร้อยบาท คะแนนวัดหนองกาน้ำนะครับปีหนึ่งสี่หนังยันน้ำเต้า คะแนนวัดหนองกาน้ำนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เอา เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญรุ่นสามหลวงปู่บัวถามโกนะครับ ปีสองห้าสามสี่เอาห้าร้อยบาทสวยๆผิวลุ้ง หลวงพ่อเอียนะครับ ไทยรักไทยหลวงพ่อเอียเอาห้าร้อยแล้วกันนะ เหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อเอียห้าร้อย มีดด้ามงาฝักงานะครับหลวงพ่อเสน่ห์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะเป็นพระเครื่อง ของ จังหวัดอุทัยนะครับเป็นเกจิดังของจังหวัดอุทัยหลวงพ่อเสน่ห์นะครับวัดสว่างอารมณ์อันนี้เป็นด้ามงาฝักงานะ ด้ามงาฝักงางาแท้นะครับ นะเฉพาะคุณค่างาไม่ต้องมีหลวงพ่อนี่ก็สองสามพันแล้วนะครับ อันนี้ขายนะครับหลวงพ่อเสน่ห์ปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วเอา สองพันห้าร้อย นะเอาไว้วันนี้อยากขายแล้ว สองพันห้าร้อย หลวงพ่อโตบางกะทิงปางมารวิชัยนะครับ เนื้อดินนะมี ด้านบนนิดนึงนะบิ่นไปนิดนึงแต่ไม่ถึงกับองค์พระนะมีซุ้มหน่อยหนึ่งนะด้านข้างเนี่ย คือเนื้อดิน เก่านะเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์น้อยมากถ้าสมบูรณ์นี่หลายหมื่นนะครับ องค์นี้ถือว่าองค์พระสมบูรณ์นะมีแค่ซุ้มบนกับขอบนิดนึงนะครับ เอา สามพันห้าร้อย นะเอา สามพันห้าร้อย เหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับ นะเหรียญหลวงพ่ออุตมะ นั่งเต็มองค์คู่นี้เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท สวยๆนะสวยๆทั้งคู่ แล้วก็หยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่ทิมนะครับหยดน้ำสี่เหรียญเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเจ็ดร้อยบาท <coughs> เม็ดแตงแล้วก็หยดน้ำนะเป็นลงยานะคู่นี้เจ็ดร้อยเท่ากันนะเอาเจ็ดร้อยบาท สองเหรียญเหมือนกัน แล้วก็รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยปีหกสี่เลี่ยมเลเซอร์เจ้าของบอกเลี่ยมมาห้าร้อยกว่านะ แล้วก็รดน้ำมนต์ ปีหกหกนะครับ แล้วก็ รดน้ำมนต์ปีหกสี่นะครับแล้วก็อีกบานหนึ่งก็คือ นั่งเต็มองค์ปีหกสี่นะฮะสี่บาน สี่บานสี่บาน สี่บานเนี่ยเอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยนะลองคำนวณดูแล้วกันเนาะสี่บานเก้าร้อยบาทนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์มา ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ